สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดศึกไพบูลย์ไล่บี้อนุทิน รับผิดชอบสอบจริยธรรม ชาดา นายไพบูลย์ นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีนายชาดาไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานี และรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ระบุว่าจะไม่ร่วมสังฆกรรมด้วยกับพวกฉ้อฉล ศรีธนญชัย โกหก ปลิ้นปล้อน ว่าการที่นายชาดาพูดแบบนั้น ย่อมแสดงว่าหมายถึงตนโดยตรง และรวมถึงสส สว จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คนที่ร่วมออกเสียงเห็นด้วยกับญัตติที่ตนเสนอ การกระทำของนายชาดากล่าวหาใส่ความให้ร้ายทำให้ตนและสว สส สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คนเสียหายต่อชื่อเสียง และยังประณามรัฐสภาว่าเป็นสภาโจ๊ก ทำให้นายชาดามีปัญหาตามข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรข้อที่ สิบสอง ที่ระบุว่า สมาชิกและกรรมาธิการต้องเคารพสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลของผู้อื่นไม่แสดงกิริยาหรือวาจาอันไม่สุภาพมีลักษณะเป็นการดูหมิ่นหมิ่นประมาทเสียดสีหรือใส่ร้ายป้ายสีบุคคลใดหรือนำเอาเรื่องที่เป็นเท็จมาอภิปรายแสดงความเห็นในที่ประชุมหรือที่อื่นใดนายไพบูลย์กล่าวว่าการที่นายชาดากล่าวอ้างว่าวิปรัฐบาลไม่ได้มีการบอกล่วงหน้าว่าตนจะเสนอญัตติดังกล่าวตนได้ทราบจากนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ก่อนล่วงหน้าแล้วว่าวิปรัฐบาลปล่อยให้แต่ละพรรคดำเนินการตามอิสระไม่มีมติวิปรัฐบาลใดๆจะเห็นได้จากการที่นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เสนอญัตติด้วยวาจาขอให้รัฐสภาส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยปัญหาหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาก็ไม่ได้มีการแจ้งขอมติวิปรัฐบาลแต่อย่างใดดังนั้นตนในฐานะผู้เสียหายจากการกระทำของนายชาดาจึงขอเรียกร้องให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยสอบสวนการกระทำของนายชาดาโดยเหตุมีการกล่าวหาใส่ความสมาชิกสสสวเพราะการกระทำดังกล่าวมีผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อชื่อเสียงของสสสว สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คนและรัฐสภาผมจึงเรียกร้องมายังหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่าพรรคภูมิใจไทยจะออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องนี้อย่างใดรวมทั้งขอให้ดำเนินการตามมาตรฐานในการดูแลควบคุมสมาชิกพรรคให้มีจริยธรรมและมารยาททางการเมืองด้วยนายไพบูลย์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ